จังหวะนี้แทงมาที่มาคาแรดฟอร์โอ้โหโดนเดลิกตัดได้ส่งขึ้นหลังมาเอาแต่ยาวมาลูกนี้เสร็จมาคาแรดฟอร์ดแปนิ่มนิ่ม MARU SHOP รับเติมเกม เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัย ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สตรีมเมอร์ดังๆใช้กันเพียบ ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีสินค้าบริการเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่างเพจแท้คนติดตามมากกว่า 100,000 คนแล้วนะครับ ก่อนรับชมคลิปนะครับ ฝากกดเบาๆไปที่ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ ปุ่ม Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ TAJANVDO วันนี้ก็จะมาบอกข้อควรระวังที่ว่าส่งให้ผู้รักษาประตู แล้วก็ผู้รักษาประตูจับกระชอกออกมานั้นควรทำยังไงก็มาดูกันในคลิปนี้เลยครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ คลิปนี้ขอ 100 ไลค์เหมือนเดิมนะทุกคนนะ ก็ไปดูกันเลยครับว่าวิธีแก้นั้นจะทำยังไงก็ไปดูกันเลยครับ มาดูวิธีที่หนึ่งกันเลยนะ ว่าจะทำยังไงนะ เวลาเราส่งขึ้นหลังนะ สมมุติว่าเราส่งแบบนี้ มันก็บางทีเราไม่ได้กดอะไรเลยนะ มันก็จะแตะออกมาข้างหน้าให้เราเองนะ เหมือนกับต้นคลิปที่ทุกคนเห็นไปนะ ที่ว่าผู้รักษาประตูของเขามันแตะออกมายาวเกินไป แล้วก็โดนผมฉกไปยิงนะ บางทีเรายังไม่ได้กดอะไรเลยนะ ส่งให้ผู้รักษาประตูปุ๊บแล้วผู้รักษาประตูของเรามันแตะยาวเองนะ แต่ถ้าตัวไหนที่ว่าผู้รักษาประตูที่เล่นบอลด้วยเท้าดีๆ ก็อาจจะไม่กระชอกนะ แต่ว่าบางตัวมันกระชอกนะ วิธีแก้ก็ง่ายๆนะครับ สมมติว่าเราส่งให้ผู้รักษาประตูใช่ไหมตัวสุดท้ายปุ๊บให้เราเคลียร์ไปก็คือวิธีที่หนึ่งนะ บางทีเราก็ไม่ต้องจับก็ได้นะ บางทีนะ เวลาเขาบีบนะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็ง่าย ๆ เหมือนกันนะทุกคนนะ เราส่งให้ปุ๊บ เราก็แบบไม่ต้องจับแบบนี้ ให้เราแบบส่งเร็วไปเลย สมมุติว่าเขาบีบเร็วใช่ไหมสมมุติ เราบอลเราอยู่เซนเตอร์แบบนี้ให้เราส่งมาปุ๊บแล้วก็ส่งกลับคืน ส่งมาปุ๊บไม่ก็ออกข้างแบบนี้เลย ห้ามจับบอลนานหรือว่าห้ามจับบอลเด็ดขาดนะ ถ้าเขาบีบนะ แต่ถ้าเขาอยู่ไกลจริง ๆ เราก็สามารถจับบอลได้นะ เพราะว่ามันกระชอกไปก็อาจจะยังไม่มีคนมาบีบนะ แต่ว่าต้นคลิปนั้นเขาไปจับบอลก่อนนะ ครั้งหนึ่งนะ มันก็เลยกระชอกนะว่าบางทีบางตัวผู้รักษาประตูมันอาจเล่นบอลด้วยเท้าไม่ดีเนาะมันก็จะกระชอกนะ patch นี้มันก็จะไม่เหมือนทุก patch ที่ผ่านมานะทุกคนนะผู้รักษาประตูก็ถ้าใช้บอลด้วยเท้า ไม่ได้ก็อาจจะกระชอกแล้วก็โดนยิงได้นะทุกคนนะ นี่คือข้อควรระวังเลยนะทุกคนนะก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็มาบอกว่าสิ่งที่ควรต้องระมัดระวังก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนนะสำหรับการส่งคืนผู้รักษาประตูนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Uy, cómo se